สถานการณ์ตอนนี้แย่ตึกถล่มรถเครนล้มแล้วก็มีเศษซากอิฐปูนอะไรเนี่ยมาถล่มลงมากองที่ทางด่วนดินแดงทำให้ทางด่วนปิดถ้าอาคารเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยโอเคเขาไม่มีมาตรการป้องกันแผ่นดินไหวแต่อาคารที่สร้างตอนนี้มันต้องมีมาตรการป้องกันแผ่นดินไหวแล้วว่าคุณต้องกันได้กี่ริกเตอร์กี่ริกเตอร์คุณถึงจะสร้างตึกสูงถ้าตึกสูงขนาดนี้คุณต้องป้องกันได้กี่ริกเตอร์มันมีข้อกำหนดหมดความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งคนตายไปกี่คนหอบังคับการบินบอกให้เครื่องทุกลำหยุดหมดรออย่างน้อย30นาทีทุกลำขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวหอบังคับการบินได้ทำการอพยพคุณบินขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีคน control เครื่องวิ่งขึ้น tower ให้เครื่องวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปต่อไปแล้วใคร control ต่อมันก็ต้องส่งต่อให้เรดาร์ทีนี้เรดาร์มันเขาอพยพออกไปแล้วอ่ะเขาก็เลยสรุปเลยไม่ให้ใครวิ่งขึ้นเลยสำนักงานตรวจคนแผ่นดินตึกใหม่ที่สร้างเนี่ยผมว่าตายเยอะถนนพระราม2มันเป็นลูกคลื่นอย่างนี้เลยก็น่าจะปิดไปเรียบร้อยแล้วนะหาทางจอดหาที่กินข้าวหาที่เติมน้ำมันนั่งกินกาแฟก่อนดีกว่าครับมันคงไม่คลี่คลายง่ายๆหรอกเพราะว่าทางด่วนก็ปิด BTS ก็ปิดมันไปไหนไม่ได้อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้มีเรื่องด่วน ที่เราจะมาคุยกันเหตุเกิดเมื่อบ่ายนี้อย่างที่ทุกท่านทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ที่กรุงเทพ นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตแล้ว ผมบินมาตอนบ่ายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีนะครับ เกิดแผ่นดินไหว ที่ประเทศพม่านะครับ เกิดจากรอยเลื่อนสกายนะครับ ที่เปลือกโลกเนี่ยมันมีการ ขยับนะเสียดสีการทำให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก ถึงระดับ 8.2 ริกเตอร์นะฮะ ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่า แล้วเพื่อนฝูงที่เขาส่งคลิปจากพม่ามาสนามบินมันเดเลนี่ฝ้าเฟอร์ถล่มเละเลยฮะ ผู้โดยสารที่กำลังเดินไปขึ้นเครื่องเนี่ยต้องหมอบอยู่บนพื้น ทุกคนหมอบหมดแล้วก็สะพานถล่มบ้านเมืองถล่มนะฮะ ยังดีที่บริเวณนั้นเนี่ย ตึก สูงๆเขายังไม่ค่อยมีแบบบ้านเรานะครับก็ความเสียหายมันก็ยังต่ำกว่าแล้วก็ รู้สึกว่าพระราชวังมันเดเลนะฮะก็มี ถล่มลงมาเหมือนกันแต่ว่าพระราชวังอันนี้เป็นพระราชวังที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเป็นของเก่าของเดิมนี่ก็น่าจะเสียดายมาก นะครับก็เป็นสิ่งที่ <coughs> เกิดขึ้นเป็นภัยพิบัติแต่ว่าเราจะเรียนรู้จากมันยังไงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นผมจะเล่าถึง ประสบการณ์ที่ผมเจอโดยตรงสำหรับบ่ายวันนี้ผมก็เดินทาง ไปขึ้นเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตนะครับ บอร์ดผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วอะไรละ ระหว่างรอที่จะออกเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องสั่น มันจะ move อย่างเงี้ย ผมก็เอ๊ะ ปกติมันไม่สั่นขนาดเนี้ย ถ้ามีลมพายุเข้าอย่างที่ไต้หวันที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นไม่ได้มันสั่นแรงลม แต่เรารู้ว่าลมแรงไอ้นี่มันไม่มีลมมันสงบทำไมมันไหวอ่ะ ผมก็ ถามข้างล่าง ground ข้างล่างบอกว่า ทำไมเครื่องมันสั่นโหลด cargo อยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ground บอกไม่พี่ผู้โดยสารเดินมั่งข้างบนน่ะบอกผู้โดยสารเดินบ้าอะไรมันสั่นขนาดนี้สั่นแบบเห็นได้ชัดเลยผมก็เลยไปดูที่ bridge หรืองวงเพราะงวงเนี่ยเวลาเอาเข้าเครื่องเนี่ยมันจะมาประกบกับลำตัวเครื่องบินนะแล้วเปิดประตูงวงมันอาจจะขยับหรือเปล่าบางทีมัน auto มันขึ้นลงมันขยับตามระดับที่ เครื่องบินโดยสาร ขยับได้ พอดีคนขับ bridge หรือขับงวงเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็บอกไม่มีไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมเครื่องมันสั่น ผมก็อ่ะโอเคไม่รู้ ก็ ปิดประตูผมก็ set parking brake ปิดประตูก็ขอ ถอย ออกมาละฮะ ขณะที่กำลังจะแท็กซี่เนี่ยเครื่องบินที่เคลื่อนที่อยู่บนพื้นเนี่ยภาษาทางการบินเขาเรียกแท็กซี่ ซึ่งจะไปทางวิ่งเนี่ยเขาเรียกว่ารันเวย์นะฮะขณะที่เคลื่อนที่ออกไปได้สักพักหนึ่ง หอบังคับการบินบอกให้เครื่องทุกลำหยุดหมด เราก็ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรเขาบอกให้หยุดรออย่างน้อย30นาทีทุกลำแล้วเขาบอกทีละลำเลย <laughs> China Eastern อะไรนู่นนี่บอกหยุดหมด เอ้าหยุดทำไมเขาบอกว่า ขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว นะครับ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ หอบังคับการบิน นะครับ เขาเรียกว่า Area Control หอบังคับการบิน ได้ทำการอพยพ เนื่องจากตึกมันสั่นหอบังคับการบินนี้ไม่ได้อยู่ที่สนามบินนะฮะหอบังคับการบินเขาอยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันอยู่คนละที่ เขาบอกว่าหอการบิน ได้ทำการอพยพผู้คนนะฮะเพราะฉะนั้นคุณบินขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีคน control เครื่องบินไม่เหมือนรถยนต์รถยนต์มันจอดติดไฟแดงเครื่องบินจอดไม่ได้นะมันต้องมีคน control ลำนี้ speed ความเร็วเท่านี้ลำนี้ความเร็วเท่านี้ลำนี้ความเร็วเท่านี้ไอ้ลำหน้าให้เร็วหน่อยไอ้ลำหลังให้ช้าลงอะไรมันใช้การ control โดยคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหอการบังคับการบินเขา evacuate นะเขาอพยพเนี่ยมันก็จะไม่มีคน control เครื่องแล้วครับเขาก็ไม่ให้ใครวิ่งขึ้นเลย แล้วเขาก็บอกให้ผมกลับผมก็ต้องกลับมายังหลุมจอดอีกครั้ง ถึงได้ทราบว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วมันก็มีคลิปมีอะไรมาเยอะแยะเลย ถึงรู้ว่าโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้แย่นะฮะมีตึกถล่มมี คานรถเครน ล้มนะฮะแล้วก็มีเศษซากอิฐปูนอะไรเนี่ย มาถล่ม ลงมากองที่ทางด่วนดินแดงทำให้ทางด่วนปิด นะฮะ แล้วคนที่จะเดินทางตอนนี้ BTS มีคนส่งคลิปมาโอ้โหเครื่อง โบกี้รถนี่มันเขย่าอย่างนี้เลย ตอนที่ไหวอยู่นะเขาก็ปิดไม่ให้ใช้ ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะโหราจารย์เนี่ยเขาจะต้องทายว่า เหตุเกิดอาเพศอย่างเงี้ยแผ่นดินเป็นทุรยศ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ย ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้แต่อันนี้สมัยก่อนนะโหราจารย์ก็ต้องทำนายอย่างนี้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะตึกอื่นไม่ถล่มมันมาถล่มตึกเดียวคือตึกของสำนักงานตรวจคนแผ่นดินเนี่ยไม่รู้ว่าผู้ปกครองที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยหรือเปล่าอันนี้นะฮะอันนี้คือสมัยโบราณก็ต้องว่ากันอย่างนี้ใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะมีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่สมัยเนี้ย เรามีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แล้ว เราก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ถูกไหมฮะ เราไม่เชื่อเราก็ว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์อาคารสมัยใหม่เนี่ยถ้าอาคารเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยโอเคเขาไม่มีมาตรการป้องกันแผ่นดินไหวแต่อาคารที่สร้างตอนเนี้ยมันต้องมีมาตรการแผ่นดินไหว ป้องกันแผ่นดินไหวแล้วว่าคุณต้องกันได้กี่ริกเตอร์กี่ริกเตอร์คุณถึงจะสร้างตึกสูงถ้าตึกสูงขนาดนี้คุณต้องป้องกันได้กี่ริกเตอร์มันมีข้อกำหนดหมด แล้วมันทำไมถล่มแล้วมันทำไมพัง แล้วมันถล่มอยู่ตึกเดียวด้วยตึกอื่นไม่ถล่มนี่แหละมันเป็นสาเหตุที่เราจะต้องมาหากัน นะฮะแล้วสมัยนี้เนี่ย การป้องกันแผ่นดินไหวเนี่ย ไอ เทคโนโลยีต่างๆมันก็ก้าวหน้าไปเยอะละอย่างตึกไทเป101เห็นไหมฮะเขาจะมีลูกตุ้มอยู่ตรงกลาง นะฮะ ของที่ไต้หวันน่ะเขาจะมีลูกตุ้มเหล็กอยู่ตรงกลาง ห้อยไว้ถ้าตึกมันเอียงในลูกตุ้มมันจะเอียงไปข้างเป็นการ balance กัน แผ่นดินไหวที่พม่าศูนย์กลางเนี่ยลึกลงไป10กิโลเมตรมัน 8.2 ริกเตอร์จริงแต่พอมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันน้อยมากแล้ว มันน้อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาถึงกรุงเทพเนี่ย มันน่าจะสัก3ริกเตอร์กว่าๆเท่านั้นเอง2ริกเตอร์ใช่ไหมฮะซึ่งตึกมันก็ไม่เห็นมีตึกไหนถล่มอ่ะแต่ทำไมตึกนี้มันถล่ม ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเชื่อไสยศาสตร์โหราจารย์สมัยก่อนก็ต้องบอกอย่างที่ผมว่าแหละนะ บ้านเมืองทุรยศเพราะผู้ปกครองไม่เป็นธรรมแต่ถ้าแฟนสมัยใหม่เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ไอ้ตึกที่สร้างเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่าอันนี้มันก็ต้องไปไล่เบี้ยกันถูกไหมฮะเพราะว่าที่มันถล่มมาตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีคนทำงานอยู่ในตึกใช่ไหมเขาบอก300กว่าชีวิตเนี่ยนะครับ ทีนี้ย้อนมาถึงเรื่องผมเมื่อกี้ที่ผมจะบอกว่าเครื่องบินมันหยุดเพราะว่าArea Control เขา evacuate นะฮะ มันอย่างนี้ครับ หอบังคับการบินเนี่ยเขาก็จะมีหลายประเภท ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า ground control ground control เนี่ย เขาก็จะดูเครื่องที่เข้าออกในสนามบิน จากหลุมจอดวิ่งไปถึงรันเวย์นะจากรันเวย์วิ่งมาจอดที่หลุมจอด bay 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เขาเรียกว่า ground control หรือ apron control ถ้าเป็นสนามบินใหญ่หน่อยเขาจะแยกเป็น apron control อีก แล้วก็ ground control อันนี้เขาจะอยู่บนหอสูงๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมองส่องกล้องลองมาเห็นการเคลื่อนไหวของเครื่องบิน พอหลุดพ้นจาก taxiway ไปแล้วไปเข้ารันเวย์ line up เตรียมวิ่งขึ้น แล้วก็วิ่งขึ้นไป เนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นเขาก็จะเปลี่ยนไป อะไรเขาเรียก tower controller หรือ tower เนี่ยเขาก็จะรับผิดชอบเครื่องวิ่งขึ้นวิ่งลง tower นี่เหมือนกับ ground ก็คือว่า ยังใช้สายตามองลักษณะว่าเครื่องที่ตามองเห็นกำลังจะมาลง ที่รันเวย์หรือกำลังจะ take off ออกไป เขาจะจัดการจราจร จัดคิวในการวิ่งขึ้นกับวิ่งลงตรงนี้ อันนี้ ground control กับtower control เนี่ยมันจะอยู่ที่สนามบิน มันจะอยู่เขาจะอยู่บนหอสูงๆ แล้วก็จะมองลงมา แล้วก็จะคอย manage traffic ไอ้ลำนี้หยุดก่อน ลำนี้ไป ลำนี้ number one นะลำนี้อนุญาตให้ลง ลำนี้วิ่งวิ่งขึ้น นี่คือ ground กับ tower อยู่ที่สนามบิน แล้วมันจะมี control อีกประเภทหนึ่งเขาเรียก radar control นะครับ ชื่อเรียกหลากหลาย แตกต่างหลากหลาย อย่างบ้านเราเรียก area control เป็น ICAO ที่อเมริกา FAA เขาเรียกว่า Center นะฮะ Los Angeles Center Albuquerque Center อะไรอย่างเงี้ย Atlanta Center พวกเนี้ย เขามองไม่เห็นเครื่องบิน มันขึ้นไปสูงละ เขา control ด้วยเรดาร์ อย่างของไทยเนี่ย เขาเรียก Bangkok Control เขา control เครื่องที่บินอยู่สูงๆ บินอยู่บน airway อยู่บน route เนี่ย บ้านเราเป็นเราเรียกแบบ Bangkok Control Bangkok Control เนื่องจากเขาทำงานโดยเรดาร์เขาดูเครื่องบินบนเรดาร์ เขาไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอยู่บนหอแล้วก็มอง เพราะมองมันก็มองไม่เห็นหรอกครับ เครื่องมันไต่ไปไม่รู้กี่พันกี่หมื่น feet แล้ว เขาก็เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อยู่บนหอเขาก็มีสถานที่ทำงานอีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าControl Center ของเขามันอยู่ ของประเทศไทยเนี่ย Bangkok Control อยู่ที่ทุ่งมหาเมฆ นะฮะ ทุ่งมหาเมฆซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีสถานีเรดาร์ของทหารอีกอันหนึ่งแต่นี้พอแผ่นดินไหวเนี่ยคนพวกนี้เขาก็อพยพออกไป พออพยพออกไป เครื่องวิ่งขึ้น ground control บอกส่งให้ tower ให้เครื่องวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปต่อไปแล้วใคร control ต่อ มันก็ต้องส่งต่อให้เรดาร์ถูกไหมฮะ ทีนี้เรดาร์มันเขาอพยพออกไปแล้วอ่ะเขาก็เลยสรุปเลยไม่ให้ใครวิ่งขึ้นเลย นี่คือ สาเหตุที่เกิดขึ้น ก็ต้องกลับมาเราก็ต้องอธิบายให้ผู้โดยสารฟัง แล้วตัวเราเองก็เข้าใจแล้วอ๋อไอ้ที่เครื่องบินมันสั่นเมื่อกี้ที่มันส่ายไปส่ายมา มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นและภัยพิบัติธรรมชาติ มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก ผมเองผมก็ ประกาศกับผู้โดยสารไป ผู้โดยสารเขาก็เข้าใจ นะภัยพิบัติมันเกิดขึ้นได้อะแต่มันไม่เกิดขึ้นกับตัวเรามันก็โอเคแล้วมันก็บุญละนะฮะแต่ก็ขอความแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย สำหรับ รายการในวันนี้ก็ผมก็มีอัปเดตประมาณแค่นี้ flight ผมที่มาจากภูเก็ตเนี่ย ทั้งที่มัน push ออกมาแล้วก็เลยวิ่งขึ้น หอก็สั่งให้วนกลับมาใหม่ ก็ กว่าเหตุการณ์จะเรียบร้อยก็ใช้กินเวลาไปพอสมควร ใน phase แรกเนี่ยหลังจาก ที่กลับมาได้แล้วเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาบอกว่าโอเค ตอนนี้เปิด4สนามบิน คือ สุวรรณภูมิ เชียงใหม่ หาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ต ถ้าคุณออกจาก สนามบินเนี่ย คุณไปได้4แห่ง ที่อื่นยังไม่เปิด กระบี่เชียงรายร้อยเอ็ดแม่ฮ่องสอนอะไร ยังไม่เปิด พอสักพักหนึ่งอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็โอเค เปิดหมดทุกสนามบินแล้ว ตอนนี้ปกติแล้ว เพราะว่า อะไรรู้ไหมฮะ เจ้าหน้าที่หอบังคับการบินที่ทุ่งมหาเมฆเนี่ยเขา evacuate ตาม plan เนี่ย เขาออกอพยพออกมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาหยุดแล้วกลับเข้าไป มันมี after shock after shock เนี่ย มันอาจจะแรงใช่ไหมฮะเขาก็ต้องดูก่อนว่ามันเฮ้ยมัน safe แน่อะไรแน่ คืออันนี้เขาก็มีวิธีทางวิธีปฏิบัติของเขาอยู่แหละนะฮะว่าเฮ้ยมัน safe ละเขาถึงจะกลับไปก็ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เกือบเกือบชั่วโมงเนี่ยก็สามารถกลับมาทำการบินให้ได้ปกติ ตอนนี้จะเปิดครบทุกสนามบินแล้วก็ทำการบินได้ ทาง airport เขาก็ต้องส่งรถไปตรวจว่าระบบทุกอย่างทำงานเรียบร้อยรันเวย์มีแตกมี crack มีอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องตรวจ ซึ่งทำให้ flight เนี่ยผม delay ไปประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ก็ดีฮะผู้โดยสารน่ารักผู้โดยสารเข้าใจก็ไม่ด่า ก็คือแหมมัน ภัยธรรมชาตินะเนาะ มันไม่ใช่มนุษย์ทำอ่ะ เราก็ทำอย่างดีที่สุดแล้วก็ ถือว่าก็โอเคนะมันก็เป็นโชคดี ของเราที่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บล้นตายนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ที่โชคไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไปอยู่ตรง หรือว่าทำงานอยู่ในอาคารที่ถล่มลงมาเนี่ยก็ ขอแสดงความเสียใจจริงๆนะฮะ ชีวิตใครใครก็รัก ภัยพิบัติธรรมชาติเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะครับเนี่ยผมเพิ่งจะพูดเรื่องเครื่องวัดแผ่นดินไหว ที่ของจีนเนี่ยที่ประดิษฐ์มาแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ย โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อจางเหิงเขา ประดิษฐ์เครื่องวัดแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลกชื่อโหเฟิง แล้วมันทำงานได้แม่นยำมากนะฮะ โดย รุ่นหลังเนี่ยเขาก็พยายามจะ ทำเลียนแบบปรากฏว่า ของเลียนแบบสู้เครื่องวัดแผ่นดินไหว ต้นแบบเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเครื่องแรกของโลกซึ่งประดิษฐ์โดยโหเฟิงเนี่ยสู้ไม่ได้แปลกมาก แล้วก็เครื่องนี้มันก็เจ๊งไปแล้ว มันมีแต่บันทึกว่าสร้างไว้เป็นอย่างนี้งี้เขาก็พยายามทำเลียนแบบทำตามปรากฏว่า เครื่องของรุ่นหลังทำเนี่ยสู้โหเฟิงของจางเหิงทำไม่ได้ละคนก็ไม่รู้ว่าจางเหิงของแกมีกลไกอะไรนะที่แกทำเครื่องวัดแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลก 2,000 กว่าปีได้เจ๋งขนาดนี้ ก็ ถ้าท่านที่สนใจเนี่ยก็ลองติดตามนะฮะ คลิปที่ผมพูดไปเกี่ยวกับเครื่องวัดแผ่นดินไหว ของจีนเนี่ยประดิษฐ์โดยจางเหิงนะครับ อันนั้นก็สนุกเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร